นะครับ สวัสดีข้างหลังทุกคนด้วยนะครับ โอ้ย
เราไม่ได้รวมพลกันนานมากเลยนะนานหรือเปล่า
ใช่
นานไหม นะ โอ
เป็นไงคิดถึงกันไหม้เนี่ย คิดถึงแค่ไหนคิดถึงแค่ไหน
เหนื่อยกันไหมเนี่ยวันนี้
ไม่เหนื่อยจริงเปล่า สู้ๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะครับวันนี้
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนบ้าง
หุยวันนี้วันที่เท่าไหร่ 23
ใครไปภูเขาบ้างใครไปภูเขาใครไปทะเล
ใกล้คริสต์มาสแล้วนะทุกคน
ก็มาดิ
ของขวัญคริสต์มาส เดี๋ยว เตรียมของขวัญคริสต์มาสให้
เดี๋ยว ปีใหม่ไปหาเธอได้ป่ะ
ตกลง ได้ปะ
ปีใหม่ไปหาเธอได้ป่ะ
โอ้ยเขินเลยไม่ได้รวมคนนาน ครับสวัสดีข้างหลังด้วยนะ
โอ้ย เดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บคอ หันไปปุ๊บแม่กลัวน้องเขาเจ็บคอมากเลย
ไหนวะ โอ้
นี่มาฝั่งนี้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ เลยจะไปให้พี่ว่าสวัสดีครับผมโอ
สวัสดีคร้ับ สวัสดีครับ คิดถึงกันไหมฝั่งนี้
โอ้ย นานๆทีเราจะมีรวมพล อื่นอื่นอื่น
รักเหมือนกันนะครับ
อื่นครับ อื่น เดินชี เดินชี
อะไรนะ
อ่ะผมเชื่อว่าเราไม่ได้รวมพลกันนานแล้วแหละผมเชื่อว่าในช่วงนี้มีคนเกิดอาจจะเกิดอาทิตย์ที่แล้วหรือเกิดอาทิตย์นี้หรือเกิดอาทิตย์หน้าหรือว่าในเดือนนี้ ผมจะอวยพรวันเกิดให้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆขอนี่เกิดเนาะหรือว่ารู้สึกอยากจะเกิดก็ได้ <laughs> เพื่อเรา
ครับผม
ไม่ได้อยากเกิดวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ครับผมแล้วขอให้เป็นปีวันเกิดที่ดีที่สุดของทุกคนเลยนะครับ
ได้แล้วครับ Happy Birthday นะครับ
โอ้ยมีฝั่งนี้ด้วยมีเดินมาฝั่งนี้บ้างเหรอ ไหนไหน มารอกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย เมื่อกี้ใครก็ไป หาผมอีกงานหนึ่งป่ะโอ้ วันนี้ผมมาแบบผมตรง ดีป่ะดีป่ะ ชอบไหมชอบไหม ชอบผมหรือชอบผม
อ๋อ
อุ้ยใครร้ายไม่มีนะ ว่าใครร้ายผมไม่ร้ายผมไม่ร้าย
ของขวัญคริสต์มาส ก็เราไงของขวัญคริสต์มาสอ่ะ
ฮะ
ของขวัญ นี่มีพี่แฟนคลับถามว่าขอของขวัญคริสต์มาสได้ไหมก็เลยกลับไปว่าเรา ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
เอ้ย
เออใครจะให้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อันเนี้ยครับอันเนี้ย อันเนี้ย จะเป็นบอสอึนหรืออึนบอส ให้พูดดีๆ
อ่ะยอมให้วันหนึ่งก็ได้ งงไปหมด เดี๋ยวก็เอาคางมาเกยบ้างเอามาจับนู่นจับนี่ มือเขาอยู่ไม่ค่อยสุขเลยนะคนนั้นน่ะ ใครยอมไม่ได้ยอมไม่ยอม
โอ้ย
ก็สู้นะสู้เป็นบางเวลา
ปลายปีแล้วไวเหมือนกันเนาะไวเหมือนกันเนาะเราเดินทางกันมาถึงสิ้นปีแล้วอ่ะ เหมือนทุกอย่างมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานหรือเดือนที่แล้วเองอะเนาะ
ใช่
เออ อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบอย่างบางคนเนี่ยโหเห็นหน้าทุกงานเลยอะไรเงี้ยขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับที่ตาม support พวกเรานะครับผมดีใจมากๆที่ชีวิตนี้ได้แบบได้เกิดมาแล้วแบบมีคนรักมากมายขนาดนี้ขอบคุณครับผมก็อยากจะมอบความรักนั้นอยากจะมอบกำลังใจนั้นกลับให้พวกพี่ๆทุกคนเลยนะครับทุกคนเอาไปแบบผมได้มาเท่าไหร่อ่ะผมส่งกลับไป100
ใช่ ครับ ใช่
เท่าเลยอ่ะ
เออ
100 เท่าเลย จริง สู้ๆนะครับ สู้ๆนะ
นะครับโชตี้ สวัสดีครับ คริสต์มาสแล้ว ไม่มีอะไรมาให้เลย มีแต่หัวใจให้ทุกคนนะคะ อุ๊ย มีโนอึลเต็มไปหมดเลย
ใครจะเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม
โอ้ย
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม
อ๋อ ขา ใครเรียกพี่คะ วันนี้ชุดน่ารักไหมชุดน่ารักไหม
ชุดหรือคนชุดหรือคน
แล้วถ้าน่ารักแล้วรักเปล่า
เหรอ ไม่ใช่อะไรนะพี่เป็นห่วงหนูสิพี่เดินไปแล้วหนูเจ็บคอสิ
รักเหมือนกันนะ ใคร
อ๋อ อ๋อ พี่หนึ่งเหรอ
เรียกชื่อจริงแล้วอะ
วันนี้ผม
เรียกบอสไม่หันเรียกชัยกมลแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย
วันนี้ผมเหมือนมาริโออยู่นะ มาริโอที่แบบกระโดดเก็บเห็ดอ่ะ อุ้ย อุ้ยวันนี้ผมว่าผมเป็นซานตาคลอสแน่เลย
ว้าว อ่า
ในนี้มีอะไรนะ
โฮโฮโฮ วันนี้ซานต้าจะมาแจกลูกอมให้ทุกคนนะครับ ไหนมีเด็กคนไหนอยากได้ลูกอมไหมเอ่ย สงสารมากเลย
เอาแจกยังไงดีอยากให้ได้ทุกคนเลยอะครับ โยนเลยเหรอมันหนักนะ กลัวมันจะโดนหัว ตรงนี้มีเด็กคนไหนอยากได้ลูกอมไหม เอางี้ละกัน เอางี้ละกัน ผมให้ใครก็ช่วยกันแจกไปให้เพื่อนด้วยนะครับคนละอันพอนะคนละอันพอนะ ขอบคุณครับ อยากกินลูกอมไหม ผมก็อยากเหมือนกัน
ผมก็อยาก
อย่าเห็นนะว่าใครเอาไปหลายอันนะแจกทุกคนด้วยนะครับผมอยากจะแชร์ให้ทุกคน แจกให้ทุกคนด้วยนะครับผมแจกทุกคนด้วย ผมอยากไป แต่ต้องขอโทษจริงๆทำไม่ได้จริงๆผมเป็นห่วงทุกคน นะครับผม เดี๋ยว อยากส่งไปให้คนข้างหลังบ้างได้ไหมอ่ะ
เป็นได้ปะ
กำลังคิดอยู่
อ่ะส่งต่อแล้วกันส่งต่อ ส่งต่อให้หน่อยได้ไหม ส่งต่อไปข้างหลังให้หน่อยได้ไหม ขอ ขออะไร ลูกอมเหรอ ถ้าจะขอลูกอมอ่ะขอให้เธอรักฉันบ้างได้เปล่า อันน่ะ นั่น ส่งต่อไปให้หน่อยได้ไหมส่งต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเราไปแวะฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ฝั่งผมเลื่อนฝั่งนู้นจะไปฝั่งนู้นก่อนแล้วดูฝั่งนี้ นะ
โอ้โห แต่ว่าเรา
โอ้ มีเด็กคนไหนอยากได้ลูกอมไหมเอ่ย เขาให้ผมอันเนี้ย
วันนี้รับบทเป็นซานต้าฮะ
เก็บไว้
เป็นซานต้าอึน
ให้เราฝั่งนี้แล้วกัน
คือมันเป็นเรื่องที่ผมเครียดมากเลย
เอา
ผมส่งต่อให้หน่อยได้ไหม
ส่งต่อให้หน่อยได้ไหม
ส่งต่อไปข้างหลังให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยใครอะ
อยากให้ข้างหลังด้วยส่งให้หน่อยได้ไหม ส่งให้หน่อยให้หน่อย ส่งต่อให้หน่อยได้ไหม
ถุง อ๋อถุง
แขนผมสั้นไปนิดนึง
เฮ้ยผม ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ที่เตรียมมาน้อยเกินไปขอโทษด้วยนะครับทุกคนไม่น้อยใจนะผมขอโทษด้วยครับขอโทษ
ต่อให้หน่อยได้บ่
ได้กันครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะไม่โกรธกันนะ
ได้ไหมส่งต่อให้หน่อย
ไม่โกรธกันนะครับ
เข้าใจบอสนะส่งต่อให้หน่อยได้ไหมข้างหลัง
เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาแจกอีกนะครับผมขอบคุณนะครับผม จริงๆผม ทุกคนมากๆนะครับ
สวัสดีครับ อุ้ยอันสุดท้ายแล้วเหรอ อันสุดท้ายแล้วเหรอ ให้ใครดี เอ๊ะหรือเก็บไว้กินเองดี ใครอยากได้ไหมใครอยากได้ไหม อยากได้เปล่าไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก อยากได้ไหม
นี่
อ่ะ อุ้ย
เก็บไว้เหมือนกันเหรอ
แลกกันเปล่าแลกกันเปล่า แลกมา มาแลกกันแลกกัน
แลกของขวัญเหรอ
Merry Christmas
Merry Christmas ครับ เอาจริงๆแล้วเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเมื่อกี้ครับที่เขาให้ผมอะผมแอบเก็บไปอันหนึ่ง
หรอไม่รู้เลย
ครับผม อะไรให้ดู
ไม่ให้หรอกอันเนี้ย
พี่บอกว่าไงว่าพี่เข้าไปใกล้ๆอ่ะหนูจะเจ็บคอผมพี่เป็นห่วงหนู
ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ
พี่เป็นห่วงพี่เป็นห่วง
ฮะ ขออะไรนะ ไม่ให้หรอก
ทุกคนครับใครยังไม่ออกจากแฟนมีตบ้าง
เรื่องอะไรจะให้
ใครยังไม่ออกจากแฟนมีตบ้าง
โอ้ยวันนี้
ดีเนาะ
แฟนมีตชอบไหมชอบไหม ชอบเพลงไหนชอบเพลงไหน
อยากแบบอยากมีอีกเนาะแฟนมีตเดี๋ยวรอนะครับผมรอก็ดีใช่ไหม ผมก็เป็นห่วงทุกคนนะ ครับ
น่ารักน่ารั
ครับวันนี้ทุกคนน่ารักกันมากเลยขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่มาหาในวันนี้เนาะ ครับผม
ขอบคุณทุกคน
เรามาถ่ายรูปไหมให้ถ่ายรูปดีกว่าเพราะเรายังไม่ได้แบบถ่ายรูปกันเลย
ถ่ายรูปกันดีกว่า
เอาเริ่มจากตรงไหนดี ขวาไปซ้ายไหมจากฝั่งนู้นแล้วก็หรือว่าจากฝั่งนี้ดี ฝั่งไหนไปดี
ถ่ายรูปจากฝั่งไหนดีครับ
ฝั่งไหนไปดีครับ จากฝั่งนี้กันงั้นเดี๋ยวมาฝั่งนี้โอเค เอาอะไรครับ เอาโนอึลเหรอ อ๋อ ทุกคนถ่ายรูปกัน เดี๋ยวผมเป็นเขาเรียกว่าช่างผมส่วนตัวแป๊บนึงนะ
ดียังดียัง
เออหนึ่ง เออ โอเคนะ
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า เริ่มเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้แล้วก็ไล่ไปเลย โอเค
ขอบคุณน้อยขอบคุณนะครับผมแล้วเราก็ขอบคุณนะถ่ายรูปกัน ถ่ายทีละกรุ๊ป กรุ๊ปนี้ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว ขอโพสแบบ แซ่บๆโพสแบบแซ่บๆมา แซ่บๆทุกคนงงแซ่บๆโพสยังไงวะ โอเคนะ
ทุกคนคะเฟรมเนี้ยหมดแค่เสานี้นะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยอีกรอบหนึ่ง
โอเคไหม
ขอแบบถ่ายมาต้องเห็นว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้โอเคไหม อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ อย่าน้อยหน้านะอย่าน้อยหน้านะโอเคป่ะ โอเคไหมฝั่งนี้อย่าน้อยหน้านะ
ฝั่งนี้ได้รูนี้กับครึ่งรูนี้ สอง
เออขอบคุณครับ อ่า พี่เจนตรงไหนดีครับพี่เจน
ฝั่งนี้โพสอย่าแพ้ฝั่งนู้นนะ โอเคป่ะ
อ่ะฝั่งนี้ได้ถึงตรงนี้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อครึ่งคือครึ่งตรงนี้ อ๋อครึ่งนี้โอเคครับผมมา
เอายังหนึ่
เอาอย่างเร็วมานะหนึ่ง
ง สอง
สองสาม บางหรอ เฮ้ยขอโทษที่ไปอยู่ในสายตาได้ป่ะ
หนึ่งสอง
เตียงก็ไม่ ทุกคนครับผมขอวิดีโออีกรอบนึงได้ไหมเดี๋ยวจะไล่เป็น wave ไปเรื่อยๆโอเคไหมเดี๋ยวไล่เป็น wave ไปเรื่อยๆนะครับผมเรามาเก็บความทรงจำดีๆกัน ได้
ขอเด็กๆท่าเด็กๆเลย ขอหัวใจดวงโตๆได้ไหม
พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม
สองสาม โอ้ครับ
โอ้ยทุกคนสุดยอดมากวันนี้
ขอทานเลย คอนะ ถ้าเจ็บคองอนจริงๆนะ ไหนจริงจังเล่นมุกด้วยนะเมื่อกี้ ถ่ายรูปครับขอถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้
เดี๋ยวพอครบ3 มุมแล้วเดี๋ยวเรา เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราถ่ายรูปมุมนี้แล้วก็อีกมุมนี้อีกมุมหนึ่งก็เดี๋ยว
ไปดูตอนเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย แต่ไม่ใกล้มากใกล้มาก จะเป็นลมแล้วเนี่ย จะร้องไห้แล้วเนี่ย จะร้องไห้แล้วอ่ะ
โอเคครับผมอ่ะ
ใช่
ก่อนจากกันวันนี้
ไม่อยากจะลาไปเลยแต่ว่าต้อง
พนมมือรับพรก่อนนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผมก็ขอให้ ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็ขอให้
ครับผม
ก็นั่นแหละ
ครับผม
คริสต์มาส Merry Christmas and Happy New Year นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็คงจะต้อง
ใช่ครับผม
หมดเวลาของเราแล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มา support ขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนและก็ที่รักพวกเรานะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันดีๆด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปหรือทำอะไรให้ไม่พอใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ใช่ผมไม่อยากทำให้แบบทุกคนต้องรู้สึกไม่ดีนะเพราะว่าจริงๆผมอยาก ในเรื่องของขวัญหรืออะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนได้รับเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเข้าใจน้องเข้าใจตัวผมด้วยแล้วเข้าใจ ทุกคนด้วยนะครับ
ก็ ขอให้เป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดของทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นปีใหม่ปีหน้าที่ดีที่สุดของทุกคนมีความสุขมากๆนะครับรักทุกคนนะคร
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่คัรับ
บ
แล้วนะครับทุกคนคือของขวัญที่ดีที่สุดครับขอบคุณครับ เดินทางกลับดีๆนะครับเจอกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ